ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันกับเพื่อนหลุดเข้าไปในเมืองลึกลับ เรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปแก วันเนี้ยออกไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะ วันนี้เนี่ยคุณครูอนุญาตให้ออกไปกินข้าวข้างนอก ดีเนาะโอลิ จริง ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ดีมากๆเลย เออ เอางี้ละกัน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านคาเฟ่ไอ้แคทคาเฟ่แล้วกัน เขาบอกร้านนั้นนะอร่อยมากเลยนะแก อืม ใช่ ฉันก็ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกัน ว่าร้านเนี้ยอร่อยมาก วันเนี้ยจะกินแหละฉันเลี้ยงเองวิขอบใจนะแก อืม ไม่เป็นไรหรอก ฉันเต็มใจอ่ะ ขอบใจที่โฟกัสเจริญเจริญจ้ะสาธุ เอ้า สาธุเฉยจะกินอะไรเราเลี้ยงเองมานั่งเซ่ เอิ่ม จะเอาเป็นอะไรดีนะ เมนูมีเยอะนะวันเนี้ย <coughs> เอาเป็น เอ่อ อะไรดีแฮมเบอร์เกอร์สเต็กเหรอหรือจะเอาเป็นพิซซ่าดิ เอิ่ม งั้นจะเอาเป็น เอ่อ อะไรดีนะ อ่ะ อันนี้ละกัน ไปกินสิ เธอรออะไรล่ะ ฉันเลี้ยงเอง เดี๋ยวถ้างั้นฉันจะสั่งเพิ่มอีกอย่างนะ นี่ สเต็กไปซะเลย อืม อร่อยถูกใจ นี่เยโอลิ นี่แกพาฉันมาที่ไหนเนี่ย ใครพาเธอมา ฉันยังไม่รู้เลยว่าที่นี่ที่ไหน ใช่ เมื่อกี้เราจำนี้ว่านั่งกินข้าวอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วเรามาโผล่ที่นี่ได้ไง เอ๊ะ แสงอะไรอ่ะ ลองเข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย แก เป็นไรหรือเปล่า เปล่า ฉันไม่เป็นไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอะอะทำไมข้างหน้ามัน เฮ้ย นั่นมันเมืองดิ เมืองลึกลับ ใช่ นี่มันเมืองที่ลึกลับ ที่มันซ่อนอยู่ในเกม Sakura School Simulator นี่ ใช่ใช่ ว้าว ที่นี่คือ เอ๊ะ เหมือนมันจะเจริญกว่าในเมืองเลยแฮะ สถานที่นี้ ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันไม่เคยอยู่สถานที่ไหนที่มันเจริญอย่างนี้มาก่อนเลย เหมือนในเจแปน ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ที่นี่คือมีแต่ที่ที่แบบเจริญเจริญเนาะ ใช่ ประตูอะเสียดายเข้าไม่ได้ เป็นที่บ้านที่เขาแบบอุ๊ยสวยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาก โห เดี๋ยวนะ เรามัวแต่มาบอกว่าเจริญรุ่งเรืองอยู่นี่ แล้วเราจะหาทางออกไง เอออะไรเขาว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูสถานที่แต่ละสถานที่ก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นสนามเด็กเล่นเนี่ย เห็นปะ วิมีชิงช้าด้วยอย่างนี้ก็นั่งเล่นได้เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่นั่งเล่นได้ไปเลย เออ ชิงช้าอะไรฝืดจัง ลงดีกว่า ไปทัวร์เมืองต่อกัน ลงมาเยโอลิแกไปแกไปทำอะไรที่นั่น เอ๊ะ อันนี้เหมือนจะเป็นโรงเรียนสอนพิเศษเลยอะ เป็นเมืองที่ไม่มีคนนะเนี่ย โอ้โห เป็นเมืองร้างแต่เจริญเป็นพิเศษเลยอะ โอ้มีกระดานด้วยแต่ไม่มีคนอยู่มันเป็นเมืองร้าง อันนี้ก็ร้านอะไรเนี่ย ร้านราเมงอ่ะโหน่ากินมาก เฮ้ยเยโอลิแกก็เล่นอยู่นั่นแหละมา เล่น แกก็เลิกเล่นแต่เล่นเป็นเด็กเลย ไปแก เดี๋ยวฉันจะทัวร์กัน อันนี้ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะทุกคน โห เหมือนในเมืองเป๊ะเลย แต่เจริญกว่า จริง ฉันก็ว่างั้นแหละ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นอุโมงค์ลึกลับที่ห้ามเข้าไปฮะ โห ดูสิ อันนี้ก็บ้านสวยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังนี้โอ้ย เจริญรุ่งเรืองที่สุด โอ้โห ดูสิ ตู้ไปรษณีย์คือแบบโอ้โหย สวยงามมากเลย เดี๋ยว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  เออ แล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเราเราเราต้องนอนที่นี่อะ เฮ้ย ไม่นะ นี่มันเมืองร้างน่ากลัวจะตาย ถ้ามีผีโผล่มาล่ะ จะทำยังไง ใครจะไปนอนที่นี่เนี่ย หาทางออก ให้มันได้ก่อนทุนเนี้ย งั้นจะมานอนที่ไหนดีเนี่ย โอ๊ย ยังไงฉันก็ต้องหาทางออกได้ ไม่ใช่มาติดอยู่ในนี้นะ เฮ้ย ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวเธอรออยู่นี่นะ ฉันไปหาทางออกมาให้ เออ ก็ได้ ถ้าไม่มีก็คงต้องได้อยู่ที่นี่แหละ แก ฉันรู้ทางออกแล้ว ไป ไปกับฉัน ไม่รู้หลุดเข้ามาได้ยังไงนะเนี่ย เออจริง และฉันก็รู้สึกเหมือนแรกๆที่กินข้าวอยู่รู้สึกเวียนหัว จริง รู้สึกเหมือนฉันเลย แล้วอยู่ดีๆก็มาโผล่ที่นี่ ฉันรู้ทางออกแล้ว ไป เดี๋ยวฉันจะพาออกไป จากเมืองแห่งนี้เอง เย้ ออกในที่สุดก็ออกมาได้สักที อยากรู้จริงๆ เมืองนี้มาแต่ไหน เฮ้อ เดี๋ยวตอนเย็นอ่ะ ค่อยมาสำรวจใหม่ไปเปลี่ยนชุดอะไรก่อนเธอก่อนเถอะ โอเค ณ เวลาเย็น โฟกัส โฟกัส ยายโฟกัส ใครเรียกฉันเนี่ย เพื่อนแน่ๆเลย ยายโอลีมาทำอะไรหรอ ไหนแกบอกว่าแกอะ จะไปสำรวจเมืองนั่นต่อไงว่ามันมีจริงหรือเปล่า ไปไปเดี๋ยวฉันพาขับรถไปเลยแหละ ถ้าไม่เจอก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นเมืองแบบว่าเมืองลับแลมั้ง แต่เมืองลับแลมันจะออกไม่ได้นะ แต่ทำไมที่นี่มันออกได้อะสงสัยเจ้าที่เจ้าทางท่านจะเปิดทางให้เราออกแหละ ถ้ามันเป็นเมืองลับแลจริงๆอะ เออเออ เอ้ย คุณลุง ขับรถดีๆหน่อยค่ะ เอ้า เอ้า แกลงมาเร็วๆ แกดูสิ มันมันมันไม่มีอะไรเลยอะ เนี่ยเมื่อกี้ฉันรู้สึกมันอยู่นี่นะแต่มันไม่มีอะไรเลยอะ สงสัยเจ้าที่เจ้าสงสัยจะเป็นเมืองลับแลแล้วเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เราออกไปแหละ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวพ่อแม่จะด่าอีก จ้า เอาละจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปที่ฉันหลุดเข้าไปในเมืองลับแลแห่งหนึ่ง หรือว่าเป็นเมืองที่เมืองลับแห่งหนึ่งนะจ๊ะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ Focus Channel ที่มีทั้งความฮาความสนุก ความหลอน และเรื่องลึกลับที่ทุกคนยังไม่รู้นะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาต่อด้วยเรื่องความลับในเกมซากุระนะจ๊ะบ๊ายบายพรุ่งนี้ฉันจะต่อนะบ๊ายบายจ้า